ใกล้ถึงจุดโดดแล้วครับกัปตัน
เสาร์ที่แล้วได้ไปทำอะไรสนุกๆมาหรือเปล่า
พรรคพวกเก่าๆรุ่นเดียวกันกลับบ้านเก่ากันหมดแล้วเนี่ย ก็เลยหมดสนุก
ถ้าคุณชวนคริสเตนไปเที่ยวนะตามสถิติแล้วเธอตอบรับแน่นอน
ผมถึงไม่ชวนเธอไงล่ะ
นี่ขี้อายหรือขี้ขลาดนะ
ยุ่งมากต่างหาก
เขาใส่ร่มชูชีพหรือเปล่านั่น
เปล่า เขาไม่ได้ใส่ ผมเข้าร่วมหน่วยชิลเพื่อปกป้องมนุษยชาติ
กัปตัน การสร้างโลกที่น่าอยู่นั้น บางครั้งก็หมายถึงการทำลายโลกเก่าลง ซึ่งเป็นการสร้างศัตรู คุณพร้อมที่จะให้โลกเห็นตัวตนจริงๆของคุณหรือยัง มองไปด้านนอกสิ รู้ใช่ไหมว่าเกมนี้จะเดินไปยังไง ไร้ระเบียบ สงคราม เหลือก้าวเดียวเท่านั้นที่จะต้องทำ เราจะสลายการคุกคามต่างๆก่อนที่มันจะเกิดเรื่องขึ้น
ผมนึกว่าการลงทัณฑ์มักเกิดหลังอาชญากรรม
หน่วยชิลจะจัดการกับโลกนี้อย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้มันเป็น
นี่มันไม่ใช่อิสรภาพ นี่คือความกลัว
คุณอย่าได้แม้แต่กระพริบตา ก่อนจะมีใครเจ็บตัว
มีใครอยากออกไปก่อนไหม
งานของคุณคือของขวัญสำหรับมนุษยชาติ คุณมีอิทธิพลอย่างมากต่อศตวรรษนี้ และผมต้องการให้คุณลงมืออีกครั้ง
พร้อมนะ เริ่มเลย
Captain America The Winter Soldier